นี่พี่น้องมีข่าวดีนะพี่น้องข่าวดีจะบอกนิดหนึ่งเนาะพี่น้องที่เขารอคอยมาประมาณ3 เดือนนะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้มันก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีมื้อนี้มาพบกับบ่าวสุขอีกแล้วพี่น้องบ่าวสุขบ้านนา Channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวสุขก็พาพี่น้องมาอยู่ที่ เฮือนของบ่าวสุขเองเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวสุขมีอันนี่พี่น้องมีข่าวดีนะพี่น้องเนาะข่าวดีจะบอกนิดหนึ่งเนาะพี่น้องที่เขารอคอยมาประมาณ3 เดือนนะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้มันก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าดีใจแล้วพี่น้องเนาะดีใจแฮงขนาด <laughs> ของใหม่ๆมันจะแม่นยังพี่น้องเนาะเฮาไปจะหน่อยเฮาไปพาพี่น้องไปเบิ่ง มันจะมีหยังแหน่จะเป็นไปได้นะพี่น้องของใหม่ๆหั้นนะ ตอนนี้บ่าวสุกจะพาพี่น้องมาเลาะอ้อมเฮือนก่อน เลาะอ้อมเฮือนกับพี่น้องว่ามีหยังแหน่นะพี่น้องเนาะอยู่ที่เฮือนของบ่าวสุขเองนะพี่น้อง ก่อนอื่นพี่น้องจะไปติดตามรับชมคลิปของบ่าวสุขพี่น้องอย่าลืมพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสุขบ้านนาให้คลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อฝากเด้อพี่น้องส่งน้อยๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเนาะจะพาพี่น้องไปเลาะ จะพาพี่น้องไปเลาะเลยพี่น้องมันจะมีหยังแหน่พี่น้องเนาะ นี่พี่น้องจะพาพี่น้องมาเลาะนี่พี่น้องนี่ อันนี้เป็นของใหม่ๆเลยพี่น้องนี่ นี่ มันจะมีหยังแหน่พี่น้อง ทางฝั่งไทยเพิ่นจะเอิ้นไปแล้วเด้เนี่ยพี่น้องเนาะ โตยังเนี่ย คอยาวๆไปเลยพี่น้อง อยู่เขาว่าทางบ้านบ่สุกเอิ้นอยู่ทางฝั่งลาวเอิ้นว่าจังห่านพี่น้องห่านเนาะ นี่ก็นี่พี่น้องบ่สุกจะ พี่น้องเบิ่งตัวนี้ นี่ เป็น อยู่ทางบ่สุกเอิ้นว่าไก่งวงเนาะพี่น้องเนาะFC อยู่ไทยหรือว่าฝั่งไทยเพิ่นจะเอิ้นแบบคือเฮาบ่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็โอ้ยตัวใหญ่พี่น้องเนาะใหญ่กว่าไก่ธรรมดาอีกเด้ ไก่ธรรมดาไก่ลาดจะแบบนี้ มันใหญ่กว่าไก่ลาดนะพี่น้อง คล้ายๆนกยูงบ่ <laughs> แต่บ่สุกก็บ่เคยเห็นดอกนกยูงเนาะพี่น้อง แต่มันคล้ายๆคือเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ห่านจะใหญ่กว่าอีกจะใหญ่กว่าไก่งวง ไก่งวงจะใหญ่กว่าเป็ด เป็ดจะใหญ่กว่าไก่จะใหญ่กว่าไก่อีกนะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเลาะแถวห้องเพื่อนเลยพี่น้อง โอ้บ่สุกจะได้ค้างไว้เด้อพี่น้องเนาะ บ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่า ไปกัดกิน พืชของบ่สุกเนาะ เอามาเฮือนของบ่าวสุขพี่น้อง บ่าวสุขจะปลูกต้นนา มะขุ่งพี่น้องมะละกอนี่พี่น้อง โอ้นี่พี่น้องนี่ ให้ FC ถ้าท่านใด FC อยากตำ มะละกอเนาะพี่น้อง มาแวะหาบ่าวสุขได้เด้อว่าอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวพี่น้องเนาะ มาแวะหาบ่าวสุขได้ สุขมีมะละกอนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง อยู่ไปธรรมชาติพี่น้องอบอุ่นแบบว่าหากินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องบ่ได้เดือดร้อนนะพี่น้องเนาะ กินแบบสบายๆเลยพี่น้องนี่ของใหม่ๆที่บ่าวสุขจะบอกพี่น้อง FC เนาะนี่พี่น้องที่เรารอคอยมา3 เดือนก็คือ บ่แม่นหยังพี่น้องเนาะบ่แม่นหยังหรอกพี่น้องก็คือข้าวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ข้าวใหม่นะพี่น้องนะโอ้ยนี่พี่น้อง กำลังออกงามๆเลยพี่น้องตอนนี้ ที่เรารอคอยมา3 เดือนพี่น้อง ก็จะว่าดีใจนะพี่น้อง เพราะว่าข้าวบ่สุกกะสิเบิดกินแล้วนะพี่น้องเนาะตอนนี้เนาะ บ่สุกก็จะได้กินข้าวใหม่เลยนะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องเลาะ ไปเลยๆพี่น้องเนาะ เฮ้ยใกล้นี่แหละ ข้าวใหม่พี่น้องกำลังออกงามๆเลยเนี่ย ข้าวกำลังออกพี่น้อง มันออกก่อนของหมู่หลายก็บ่ดีนะพี่น้องเพราะว่านก ยังก็มันจะมากินนะพี่น้องเนาะ อันนี้แบบว่าใครแน่เฮาออก ดังหมูป่าได้ก็ยังมีโอ้ พี่น้อง มากินแหละนะ โอ้ยพี่น้อง นี่คือการลงทุนแบบว่า ยิ่งใหญ่เติบแล้วสำหรับบ่สุกเนาะ ปลูกข้าวกินเองพี่น้อง พี่น้อง ข้าวใหม่ๆเลยพี่น้อง เขากำลัง แต่ว่าของเพิ่นเนี่ยจะก้มนะพี่น้องจะ รู้สึกจะชูมเลย ของเพิ่นจะก้มแล้วแบบว่า ถ้ามันแดดอีกประมาณจัก 2-3 อาทิตย์เพิ่นก็จะได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง แต่ของบ่สุกกำลังออกเนาะ แบบสบายๆพี่น้องบ้านเฮา เท่านี้ก็มีความสุขแล้วนะพี่น้องเนาะ อ้อมเพื่อนพี่น้อง โอ้บ่สุกจะได้แป้งคอไก่เลยพี่น้องบ่ได้ ไก่ลงกินข้าวเลยพี่น้องเนาะ โอ้บ่ได้เลยนะ คลิปบ่สุกเลื่อยเปื่อยนะพี่น้องเนาะ คลิปเลื่อยเปื่อยแห้งเลยมื้อนี้แบบว่าถ่ายไปเลย <laughs> บ่มีจุดหมายมื้อนี้ถ่ายไปเลยโอ้ย พี่น้องเข้าใหม่ๆเลย ก็จะไข่เลยพี่จักนะ โอ้ไข่เลยพี่น้องเนาะ ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ ตะไคร้ก็มีบ่พี่น้องนี่ตะไคร้นี่ ครบเลยพี่น้องอยู่เพื่อนบ่สุกนี่ ครบตะไคร้ก็โอ้สวยลายกอพี่น้องทำสิกินบ่เบิดซ้ำผู้เดียวนี่ ง่ายหมานี่ก็ได้ฮะ น้อยหน่าพี่น้องบ่สุกเลยนี่ โอ้ยพี่น้องอันนี้ส่วนหนึ่งแล้วบ่สุกเก็บไปบ่มเนาะ ไม่นะไว้ ถ้ามันจะปล่อยมันสุกคาต้นมันอาจจะหล่นได้พี่น้องหล่นแล้วเฮาเป็ดไก่ลงกินเฮาอาจจะบ่ได้กินนะพี่น้องเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้พี่น้อง ความสุขบ้านเฮาพี่น้อง บ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮานี่แหละนี่พี่น้อง ความสุขเล็กน้อย ที่ว่าหาใส่บ่ได้พี่น้อง นะพี่น้องคลิปบ่สุกก็จะประมาณนี้พี่น้อง <laughs> ของใหม่ๆพี่น้อง พี่น้องอาจจะเห็นเลยเนาะของใหม่ๆมานี่ เอาคลิปเราก็จะเลื่อยเปื่อยไปแล้วนึงเนาะมื้อนี้เนาะ พี่น้องก็ได้ก็แน่พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสุขบ้านนาพี่น้องเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องว่ามื้ออื่น มื้อต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะเราจะพาพี่น้องไปเลาะอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสุขบ้านนาเนาะพี่น้องซอยน้อยๆนะอมอกใจพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวสุขขอลาไปก่อนพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องเนาะ พี่น้องบ๊ายบาย สบายดี